ก็ขอบคุณ
ปีที่แล้วครับผม
ทุกๆแรงโหวตนะคะขอบคุณแฟนคลับอย่างหนึ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันก็คือเราดีใจมาก
ปีแล้ว
เพราะว่าคนที่เป็นกรรมการกับรางวัลนี้ก็คือคนที่เป็นแฟนละครเป็นแฟนรายการของเราจริง
ผมผมเลือกที่จะมาเหรอครับพี่ป๊อกเป็นพิธีกร
ๆก็ขอบคุณมากเป็นแรงเป็นกำลังใจให้คนทำงานค่ะ
ถ้าแบร์เลือกจะพูดกับพี่แบบนี้เดี๋ยวพี่จัดหนักเลยวันนี้ ได้
เออ
ผมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ
พี่พี่รอคิว
มีแขกที่มาร่วมรายการนะครับ
<laughs> ถ้าถ้าเป็นไปได้จะพยายามให้ได้ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วผมเสียงดังมากด้วยนะครับ
แต่ว่าต้องต้องดูคิวอีกที
ตอนนี้ไม่ทราบว่าระบบมีปัญหาอะไรคะดูไม่ได้ภาพนิ่งไปเฉยๆผมว่ามีปัญหาที่อินเทอร์เน็ตบ้านคุณนะครับ
อะไรนะคะ โอ้โอ้ลุ้นทุกวันค่ะลุ้นลุ้นทุกลุ้นทุกช่องทางที่พี่มีอะค่ะ
จริงเหรอ ไม่คน ลองเปลี่ยนมาใช้สังกัดกับผมดูนะฮะ ให้พร้อมให้พร้อมครับผม
เขาไม่กดดันหรอกค่ะพี่พี่ว่าพี่ทำงานกับเด็กๆสองคนนี้พี่ยังอยากเห็นเขาเล่นละครด้วยกันเลย
เน็ตชัดโทรโทรแม่นจริงฮะ ครับผม
คนที่เป็นแฟนคลับเขาก็คงอยากเห็นแหละเพราะว่า
ใช้ไม่ได้โดนเซ็นเซอร์โถ่เอ้ย
ต้องยอมรับว่าด้วยเคมีด้วยอะไรหลาย ๆอย่างเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันน่าดูอะเนาะก็
คุณคุณณเดชน์ครับคือตอนนี้คุณเป็นคนที่มีคนรู้จักทั้งประเทศไทย
ก็พี่ว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับหรอกที่อยากดูคนอื่นก็อยากตัวพี่เองยังอยากดูเลยแต่ว่าตอนนี้ก็มีละครของน้องที่
เวลาออกไปไหนมาไหนต้องระวังตัวมากขึ้นคุณคุณมีวิธีการดูแล รักษายังไง ภาพลักษณ์คุณ
ก็น้องก็อาจจะเล่น่คู่
เอ อ
คู่กับน้องแพทคู่กับแต้วหรือว่าเดี๋ยวจะคู่กับยาย่าคู่กับเจมส์จิอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วย
ก็ไม่ได้ไม่ได้โพงหน้าโพงหลังขนาดนั้นนะครับผมคือถ้าทำอะไรที่มัน ถูกหรือว่าไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยเราก็ทำเลยนะครับนะครับแต่ว่าถ้าอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรเราก็จะรู้สึกผิดรู้สึกกังวลรู้สึก
ก็มีกระแสมา พี่ว่ามันก็พอๆกันละค่ะมันอาจจะมีในช่วงตอนสองตอนแรก แต่พอสักพักละคร
จะรู้สึกอย่างนี้ไปเองฉะนั้นนะฮะจะรู้สึกว่าผมเตี้ยนะครับ
เริ่มเล่นไปคนก็เริ่มอินละครก็ลืมไปแล้วล่ะ นะคะ